วันนี้วันเด็กพ่อจะให้อะไรเฌอแตมดีคะ
โอ้ยพ่อก็ให้ความรักดิค่ะ
พ่อก็ให้ความรักเฌอแตมทุกวัน
เฌอแตมอยากได้อะไร
รู้ปะ
Robux โอ้โหอะเอาเป็นว่าวันนี้วันเด็กกด Robux มาพ่อกดให้เลย
นี่แหละพ่อเฌอแตม
โอ้โหเป็นไงสปอร์ตใช่ไหม หรือหล่อ หล่อ
เธอยังบอกหล่อเนี่ย
<laughs> เอาก็พ่อหล่อไง
อ่ะหล่อก็หล่อ
โอ้แม่ปูเป้วันนี้วันเด็กครับเราจะพาเด็กไปฉลองที่ไหนกันดีครับเนี่ย
วันนี้วันเด็กนะคะตื่นกันแต่เช้าเลย เราจะพาเฌอแตม
เราจะออกไปเที่ยวกันเลย
เราจะพาเฌอแตมไปฉีดยา
อะไรฉีดยาอะไร
ฉีดวัคซีนไง
เอาหมาเห่าเลยอ่ะ
ข้างในบ้าน
อ๋อหมาเราเห่า
ดูไหน
เดี๋ยว คือว่า
ฮะ
เฌอแตมวันนี้ครบกำหนดที่ต้องไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่2พอดีเลย ก็เลยเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการไปฉีดยาก่อน
เพลินก็เหมือนกัน
ไปฉีดพร้อมน้องเพลิน
โอเค
อย่างน้อยก็มีคนมาช่วย
ผ่านเข็มแรกไปแล้วเข็มที่สองก็สบาย
โอ้โห พ่อดูหมาเมื่อกี้
จะโวยวายทำไมเนี่ยฮะ ฮะ
หมาทำอย่างเงี้ย เหมือนอยากจะออกไปอ่ะ
ก็ใช่อะสิ เอ้าอยู่ไหนอะมาจะให้พ่อกด Robux ให้เปล่า
เออใช่
ไปกดกันในรถไปกดเท่าไหร่อ่ะ
ก็แค่
3,000
อะไร
3,000 เลยเหรอ
3,000 ไม่เอานะลูกฮะ
ไม่ใช
ทำไมพ่อ่เสียงอ่อนเลยอะ
<laughs> อันนี้จ้ะอันนี้
เนี่ย นี่พ่อกดอันนี้ให้นี่เลยแพ็คใหญ่สุดนี้เลยนี่
มันไม่ได้ใหญ่สุดมันยังมีอีก
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
นี่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้
มียังเยอะอันนี้มันก็
10 เหรียญน่ะ
10 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
349 บาทนี่มากดให้ไปเลย
พ่อโชว์ป๋า
เรียบร้อยของขวัญวันเด็ก <laughs> แล้วพาเด็กไปฉีดยากัน
พ่อโชว์ป๋า ใช่อันนะพ่อให้เดี๋ยวแม่สิ่งที่แม่ให้คือจะพาไปฉีดวัคซีน
ใช่
เป็นไงเมื่อกี้มือเย็นเจี๊ยบเลยเอาเฌอแตม
เฌอแตมสู้สู้
โหตื่นเต้น
เฌอแตมสู้สู้
<laughs> เดินทางมาอย่างยาวนานครับเกือบ2 ชั่วโมง
เราเหมือนเดินทางข้ามจังหวัดไหมอ่ะคือจริงๆเหมือนไปเที่ยวเลยนะเนี่ย
<laughs> ทำไมต้องมาฉีดไกลขนาดนี้เนี่ยคือบ้านเราอยู่สมุทรปราการนี่มาฉีดแถวแถว
นนทบุรีปะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
แถวนี้
สระบุรี
แถวถนนบรมราชชนนี
ปทุมธานี
ไม่ใช่
เราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
แถวบรมราชชนนีเอ้าขาอ่อนเลยอะลูก
เอ้า
ก็แน่นอน
คือที่เรามาฉีดที่เนี่ยเพราะว่าโรงเรียนเฌอแตมแนะนำมาค่ะ ก็คือโรงเรียนเขามีการแจ้งมาว่าถ้าเกิดอยากมาฉีดก็มาฉีดที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ฉีดอะไรเนี่ยชิโนฟาร์ม
แต่ไม่ ฉีดซีโนฟาร์มแต่ว่าซื้อนะมันไม่ได้ฟรีด้วยอ่ะไม่ได้ฟรีอะค่ะเป็นวัคซีนที่เราซื้อเอง ไป
โอ้เด็กๆมาฉีดกันเพียบเลยนะ
ก็ส่วนใหญ่โรงเรียนเฌอแตมก็ใช้มาฉีดกันที่เนี่ย น้องเพลินฉีดเรียบร้อยแล้วเหรอคะเนี่ย
ค่ะแล้วเขาให้เลือกสี เขาให้เลือกสีด้วยค่ะ
พลาสเตอร์เหรอโอ้ยพลาสเตอร์สวยอ่ะ
ใช่ เขาให้เลือกสีพาสเตอร์ค่ะ
มันเจ็บไหมเข็ม2เป็นไงคะ
มันก็โอเคนะคะ ก็เหมือนเข็มหนึ่งด้วยนะคะ
อ๋อเหรองั้นก็ไม่เจ็บเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ชิวๆเลยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วแม่ปูเป้ฉีดยังครับวัคซีน
ฉีดไป4 เข็มแล้วค่ะ
วัคซีนกันสุนัขบ้าเนี่ยนะ
มา วัคซีนโควิดอุ๊ยแม่เนี่ยวัคซีนเต็มแขนของจริง
ฉีดไป4 เข็มเลยเหรอ
คือตอนแรกอะแม่ฉีดซิโนฟาร์มไป2 เข็ม
อืม
แล้วแม่ก็ฉีดโมเดอร์นาเป็นเข็มกระตุ้นใช่ป่ะคะ
อืม อืม
เราด้วยความที่แบบ เหมือนได้ยินมาว่าถ้าเกิดไปต่างประเทศอะไรเงี้ยบางทีอะถ้าบางประเทศเขาจะให้คนที่ฉีด mRNA 2 เข็มเข้าคิดว่าเปิดประเทศปุ๊บจะเที่ยวปั๊บแม่ก็เลยฉีดให้ครบ2 เข็มเลย กลัวไม่ได้ไปเที่ยวไง แล้วก็เข็มที่4นี่ก็เป็นไข้กันทั้งแม่ทั้งพ่อเลยค่ะไข้หนักมาก
บ้านเราฉีดโมเดอร์นาเข็ม3เข็ม4นอนซมกันเลยทีเดียว
นอนซมเดี้ยงเลยค่ะ
เป็นศพเลย
อืดด้วยนะ
<laughs> นี่แม่ยังอืดไม่หายนะ
บ้า ส่วนเฌอแตม2 เข็มพอซิโนฟาร์ม2 เข็มพอ
<laughs> นี่ใครๆก็คิดถึงน้องเพลินนะอ่านคอมเมนต์ยังมีคนถามหาน้องเพลินอยู่เลยนะ
ต้มหู
สวัสดีค่ะยัง
จะมาเล่นละครกับเราอีกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ได้เมื่อไหร่
จะบอกอะไรให้นะคะเพลินเจาะต้มหูแล้ว
เออใช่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 เพลินเจาะหู
ร้องไห้เรียบร้อยร้องไห้เรียบร้อย
ร้องไห้ด้วยเหรอ
ร้องเพลงร้องเพลงเราอย่าบอกเราร้องไห้เดี๋ยวเราร้องเพลงชิวๆใช่ไหม
อ้าวเมื่อกี้บอกไว้แล้วนะคะ
<laughs> นี่นะปุ้ยก็มีคนคิดถึงนะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะไปเล่นละครกับเราอีกครับเจ๊ไฝ
เจ๊ไป
น้องแม่ปุ้ยไปเป็นเจ๊อยู่ที่ตลาดแล้วค่ะ
อ๋อ
อุ้ยเป็นเจ๊ไฝเจ้าของตลาดของจริงแล้วว่าแต่ตอนนี้เป็นตลาดหางแดง
เออเจ้าของตลาดไปเป็น เออ
เจ๊ปุ้ยแล้วค่ะเจ๊ปุ้ยเจ้าใหญ่
เป็นเจ๊ปุ้ย ได้เวลาแล้วเหรอครับแม่ปูเป้
ได้เวลาแล้วค่ะ เอาด้านซ้ายนะคะ
อ๋อเลือก
เปิดค่ะ โอ้นี่ไง
พี่เขาให้เลือกก่อน
มีพลาสเตอร์สวยๆด้วยนะคะ
นี่
จับมือไว้จับมือไว้
พี่นางพยาบาลให้ของขวัญวันเด็ก
โอ้ฉีดยาวันเด็ก
เนี่ย
ไม่ได้ไปไหน
อยากไปไหนล่ะอยากไปไหน โอ้เข็มเล็กตีดเดียว
เราเนี่ยแม่เรียกอย่างนี้ว่าเล็กหรอ
เสร็จแล้วแค่นี้เอง
100 ที่5 ใช่ 90
เสร็จแล้ว 110ใช่ไหมคะ
โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมากเลยลูก
ซูมหน้าปิ้ว
อย่าซูมชุดแต่
เรียบร้อยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เก่งมากขอบคุณครับ เจ็บไหมคะ
ก็
มดกัด
แบบมากกว่ามดกัดนะคะ
มากกว่ามดกัด
ถ้าเป็นมดกัดจริงๆก็น่าจะเป็นมดใหญ่อะค่ะ
มดใหญ่อ๋อ เดี๋ยวดูอาการกัน น้องเพลินจะไปแล้วเหรอคะ
ได้
น้องเพลินมาฉีดก่อนไงแล้วน้องเพลินดูอาการครบแล้วจะไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเล่นละครนะคะ
อยากให้มาเล่นเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ตลาดของแม่ปุ้ยเพราะว่ามีเครื่องบินด้วย
เออไปโปรโมท
แล้วมีไดโนเสาร์ด้วยค่ะตอนนี้
มีไดโนเสาร์
จริงเหรอ ตัวแค่ไหนอะคะตัวใหญ่ๆเลยเหรอคะ
ตัวใหญ่อะค่ะ
ก่อนจะเป็นไดโนเสาร์เขาเป็นอะไรมาก่อนรู้เปล่า
เป็น ไดโนสุกอันเนี้ยมุกมาตั้งแต่รุ่นแบบว่า
ไม่
แม่ปุ้ยยังเด็กมีงานไดโนเสาร์ถึงเมื่อไหร่อะคะ
11ค่ะ
วันที่ 11โอ้ยวันนี้เป็นงานวันเด็กด้วยนี่เนาะ
11 อ๋อ8
เนี่ยวันนี้คนจะเยอะไงแล้ววันนี้แบบคนเขาจะมาหน้างาน
ดูสิคะเชมเลือกอันสุดท้ายคนที่ชอบสีชมพูไม่ได้แล้วนะคะ
เป็น ไหน
สีชมพูหมดแล้วโอ้ยน่ารักอ่
อ๋อมี
แค่อยา
ะ
อันนี้อันสุดท้ายเลยเหรอ
กแย่งของคนอื่นไปค่ะ ไม่ใช่อะไรแล้ว
<laughs>
ใจร้าย
โหทำอะไรครับเนี่ย
เก็บต้นคริสต์มาสค่ะ
หมดแล้วเทศกาลคริสต์มาส
หมดเทศกาลเราเลยจนมาถึงวันเด็กแล้วไงเก็บได้แล้วนะคะ
เออ แล้ววันนี้เราจะทำอะไรต่อล่ะ
วันเด็กยังไม่จบตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วก็ทำเหมือนว่าจบแล้วใช่ไหมแต่จริงๆแม่รู้ว่าที่เฌอแตมต้องการที่สุดคืออยากเจอพี่ลอยแก้วแม่ก็เลยจะพาไปเซอร์ไพรส์เราจะไม่บอกเฌอแตม เดี๋ยว
อะไรเหรอแม่
อะไร <laughs> นี่มีความสุขวันเด็กใช่ไหมเนี่ย
มีความสุข
<laughs> ทำไมมีความสุขอะ
เพราะว่ามันคือได้หรอปะ
อ๋อเพราะว่าได้ Robux
แม่
อะไร
ถ่ายวิดีโออะไรอยู่
ก็ถ่ายวิดีโอวันเด็กไง
ก็ เก็บนี่ไง
แม่เก็บอยู่คนเดียวแม่เหนื่อยมากนี่เดี๋ยวตอนนี้แม่เสร็จแล้วเหน็ดเหนื่อยแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสักทีหนึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราหาข้าวเย็นกิน
แล้วออกไปกินข้าวเย็น
ฉีดยามาเจ็บไหมตอนนี้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยหรอโดนก็ได้ไม่เจ็บเลยหรอ ฉีดจริงปะเนี่ย
เจ็บจริงค่ะ
แล้วตอนบ่ายนี้อยากไปไหนต่อ
ไปกินข้าวค่ะ
อ่ะอยากกินที่ไหนให้เฌอแตมเลือกร้าน
เซ็นทรัลวิลเลจ
เซ็นทรัลวิลเลจ <laughs> ทำไมอ่ะ
อยากไปเดินเล่นค่ะ
โหแต่แม่มาคนละทางแล้วอะแม่จะไปที่อื่นแน่เลยอะ
ไปไหนอะ
แม่ก็ยังไม่รู้ว่าพ่อจะไปไหนเนี่ย
พ่อไปหาพี่ไรแก้วไหม
ไม่ได้วันนี้พี่ลอยแก้วทำงาน
ทำงานอะไรเหรอคะ
พี่ลอยแก้วก็ทำช่องของพี่ลอยแก้วไง
อ๋อ
วันนี้เลยไปไม่ได้ไว้รอบวันไหนว่างพร้อมกันค่อยนัดเจอกัน
วันเด็ก ค่ะ
อ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวให้พ่อเลือกว่าพ่อจะไปไหน โกรธอะไร
อยากไปหาพี่ไรแก้ว
อยากไปหาพี่ลอยแก้ว เจอกันก็บ่อยวันไหนไปได้ก็ให้ไปไง
ไปไหนกันเนี่ยเซ็นทรัลวิลเลจใช่ไหม
ไม่ใช่แม่ก็ไม่รู้
โอเค
ทำไม ทำอะไร
ขอร้องแล้ว
ขอร้องอะไร
เพราะที่จำทุกอย่างเลยจำคุ้นๆแถวๆนี้
ก็แถว
โอเค
อะไร
ฉันรู้แล้ว <laughs> คิดว่าฉันจำทางไม่ได้อะล้อเล่นฉันไม่รู้อะไรเลย อะไรที่ไหน
ฉันจะเป็นอะไร
ฉันอยากรู้ที่ไหน
ที่ไหนเนี่ย
มันคุณบ้านคือแก้วที่นี่
ใช่หรอ
ใช่เพราะยังจำทางนี้ได้จำทางนี้ได้ และยังก็จำมันนี้ได้
ทำอะไร
เห็นไหมบ้านพี่ไรแก้วชัดๆใช่ใช่
ใช่ที่ไหนเรา
ฉันต้องบอกว่าฉันจำได้แม่
เลขที่เท่าไหร่
ความจำฉันดีไหมคะ
508
เป็นไงล่ะเห็นไหมฉันรู้ทุกอย่างเลยค่ะ
นี่มาบ้านเพื่อนแม่
เอ้า
ไม่ได้มาบ้านพี่ลอยแก้ว
นายเพื่อนแม่ก็ติดกับบ้านพี่ไรแก้วสิเนาะ
เพื่อนแม่ชื่ออ้อไงไม่รู้จักเหรอ ปัญหาคือเขาอยู่บ้านหรือเปล่า
อ้าวไม่อยู่
พังพัง
พังพังจริง
อยู่เปล่า
เออไม่อยู่อ่ะ
อยู่เปล่า
ไม่อยู่
ไม่อยู่
เดี๋ยวลองไปดูแป๊บนึง
พี่ลอยแก้วไม่อยู่ บ้านไม่มีคนอยู่
เซอร์ไพรส์กว่าไม่อยู่จริงเหรอโยเฌอแตมกดออดสิ
บ้านไหน
ออดอยู่นี่ไง
ไม่อยู่
พี่ลอยแก้วไปทำงานวันเด็กหรือเปล่า
จริง
เห็นกลับ
เห็นไหมที่ตามบอก
มา เซอร์ไพรส์ไม่ได้นัดด้วย
ก็บอกแล้วไงตอนนั้นนะโอ้ก็ไม่อยู่ตอนที่นั้น
เวรกรรม
โอ้ย
เอาเราเซอร์ไพรส์หนัก
เอาเฌอแตมกลับบ้านขึ้นรถ
เดี๋ยวนะอยู่
โทรหาพี่ลอยแก้วก่อนสิถามพี่ลอยแก้วอยู่ไหนแม่ไม่ถามพี่ลอยแก้วอ่ะ
เราถามแล้วเมื่อกี้ก่อนออกเราโทรแล้วเขาบอกว่าซื้อของอยู่กำลังจะกลับเข้ามา
อ๋อ
แล้วเราคืออยู่ตรงนี้เลย
เขาบอกให้เรากลับบ้านไปเลยไม่ต้องรอนะบ้าน่เกะกะ
ไม
มาแล้ว มาแล้วโอ้โหดีใจดีใจ
เอ้ยไปดีกว่า
ดีใจ
ตกใจ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีวันเด็กค่ะ
สวัสดีวันเด็กค่ะ
วันเด็กสวัสดีค่ะ
ไหนเฌอแตม
นี่พี่รู้ไหมเนี่ยว่ามันจะ รู้สิรู้แน่นอนคือจะไม่รู้อ่ะ
โอ้ยคิดถึง
ลอยแก้วมีอะไรอ่ะ
แม่ให้ซื้อเป็นของขวัญวันเด็ก
เฮ้ย
โอ้โห
ของขวัญวันเด็ก
นี่ของขวัญวันเด็กลอยแก้วนะครับ
แก้ให้ลุงโยดูสิมีอะไรเป็นของขวัญวันเด็กบ้าง
หนักหนักอุ้ยของวันเด็ก
มีอันนี้
โอ้ โอ้โห
เฮ้ย
เรื่องของขวัญวันเด็กอยากได้
นี่มันงานแบกหามนี่หว่า
อะไรเอาไปทำอะไรคะเล่นขุด
มีรถ
รถเข้ามารถเข้ามา
หลบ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 เร็วหลบหลบ
พี่ลอยแก้วเขาอยากเป็นช่างนี่ไงถามความฝันของเด็กดีกว่าฝันอยากเป็นอะไรครับ
เปิดคาเฟ่ค่ะ
เปิดคาเฟ่นี่ไงเฌอแตมเขาอยากเป็นตลกคาเฟ่พอดีเลยพี่ลอยแก้วเปิดคาเฟ่แล้วเฌอแตมไปเป็นตลก ดีไหมลูก
อันนี้ยังพูดจริงนะ ล้อเล่นถ้ากับพี่เคยพูดเล่นๆกันว่า ถ้าเกิดจะเปิดร้านคาเฟ่อาจจะเป็นเปิดร้านสัตว์
ติดตามเด็กสองคนนี้ให้ดีว่าเขาจะมีคาเฟ่ในฝันเป็นร้านสักของตัวเองไหมแล้วเฌอแตมก็จะได้เป็นตลกคาเฟ่
ไม่
อย่างที่ฝันไหมนะครับ
อยากเป็นช่างสัก หยุดมันหนูมีความฝันอยู่3แบบ1คือนักเพาะพันธุ์งู2เปิดคาเฟ่แล้วก็3คือลืมแป๊บนึงค่ะ
เอาลืม
โอ๊ย
อ้าวลุงโยมีเวลาเยอะไม่เป็นไรค่อยๆคิดหรือจะเป็นนักสืบ
เฮ้ย ขอหัวพี่พี่เลยนึก
มาช่วยเตือนความจำ
แรงแรงอีกนิดนึง
คิดออกยัง
ป้องป้องป้อง หนูอยากเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิ
แต่วันนี้เขามายืมตังค์
เกมเมอร์
วันนี้เขาไม่ยืมตังค์อ้อ 15,000
มันก็อยากเป็นนะ
ใครคะ
ร้อยแก้ว
ยืมเท่าไหร่นะคะ
15,000
โอ้ ร้อยแก้วยืมตังค์แม่ 15,000
แม่
ทำอะไรอ่ะ
จะไปซื้อทองให้อ้อวันเด็ก
โอ้โหน่ารัก
แล้วเราก็บอกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่หนูก็มาคิดว่าถ้าหนูยืมทองแม่15,000มันก็เหมือนว่าหนูไม่ได้ซื้อให้แม่เอาเงินแม่ไปซื้อทองให้แม่
แต่ แม่ก็อยากได้ทอง เฌอแตมไปยืมตังค์พ่อซื้อทองให้แม่สิ
หนูเอา15,000อ๋อนึกออกแล้ว นักมายากล
ฮะ
นักมายากล
อ๋ออยากเป็นนักมายากล อ๋อโอเคเฌอแตมเป็นตลกแล้วก็ร้อยแก้วเป็นมายากลเยี่ยมมาก
ฮะ พี่มีความฝันอยากเป็นอะไรตอนโตขึ้นคะคอมเมนต์ให้เฌอแตมกับพี่ร้อยแก้วรู้ด้วยนะคะยกเว้นคนนะคะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ